ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ้าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมเสียงสนุว่าเป็นจังไดพี่น้อง สนูดังบ่ค่อยดีเนาะครับเนาะลมบ่แห้งบ่ฮึ ครับสวัสดีครับพี่น้องผมไปไปลุยกันเลยถึงไม้ในบ้านแล้วก็ไม้ไม้ที่บ้าวมีได้อ้อยไว้เนาะครับเนาะ ไม้ไม้นี่ทางมันน่าเลี้ยง ไปเบิ่งกับหลุมสิจำหลุมอ่าสิจำกองเขาได้บ่บ่ฮู้แต่ว่าไปลุยกันพี่น้องผมมันต้องมีไม้ใหม่ๆนั่นล่ะ คอยหาเพิ่มหาเติมไปไปยิงหนูแล้วก็ ไปข่าวหาบ่าวดีบ่าวดีไปนอนเฝ้าสูบน้ำอยู่หน้ายายกอเบิดคืนพี่น้อง สั้นโวหนูแล้วก็ออกคุณเลยชาร์จแบตแล้วก็ออกคุณยิงยาวถ่ายทอดสดรัวๆพี่น้องผมมื้อนี้บ่ต้องห่วงเนาะครับเนาะเอาไป ไปพี่น้องผมยิงยาวเลยบาดนี้ ยิงยาวเลย ไกลพี่น้องผม <laughs> พอคำเดียวหนาว อ่าเมื่อคืนก็มื้อนี้แหละครับมีหนาวมีลมจังน้อยแล้วก็หนาวเย็นเยือกๆเนาะพี่น้องเนาะมันจำเป็นแหละครับ เนี่ยบ่าวมีถึงบอก ทุกคนมีสิทธิ์บ่สำบายได้บ่เว้นแม้กระทั่งบ่าวมีผู้ที่บอกว่าเจ้าของแข็งแกร่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ตามคำสัญญาตีสามเขามาเปิดคิวเลย ประเด็นสำคัญคือ มาเส้นนี้อ่ามันมีไฟฟ้าผ่านเนาะครับเนาะมีเสาไฟฟ้าผ่านแต่ละเฮียนมีไฟมีไดบ้างมีหรือว่ามีแต่เฮียนคน เอาอย่างไดล่ะพี่น้องหนูเฮามันสิบ่ระแวงอีกบ่ ครับเป็นไม้ไม่ล่าสุดอัปเดตสุดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่ง มาไกลๆขนาดนี้คันบ่สอดแจ้งบ่หนีดอกพี่น้องเอ้ย ต้องย่างเบิ่งให้ได้ล่ะ เอ้ย พอห่มบ่มานอนหน้าตัวนี้ ไปพี่น้องผม มาแล้วก็ลุยเลย เบิ่งว่าสิหมานบ่หมาน ใส่ละคันเดียว คันไหนวะ งง เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ต้องคันนี้อยู่แล้ว บ่ คันนี้ โอเค ผิดคันพี่น้องผิดคัน ตายพี่น้อง บ่เห็นจักตัว บ่เห็นจักตัวเลย โอ้ น่าเสียเที่ยวตัว โอ้จักตัว นี่แหละเขาว่ามาไกลซื่อๆ ต้องยอมรับผลของมันไป ทางไม่พี่น้อง แล่นมาห้ากิโลเพื่อมาเบิ่งกองเขาที่บ่มีอิหยังเขาเลย <laughs> โอ้ยตาย กลับมาหม้องเก่าของเฮาเกินได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยหนูเงียบคักบ่มีเสียงคอกแขกบ่มีหยังเลยหนูอยู่หั่น จั่งใด ถูกบ่วงบ่าวเริ่มเบิดบ่ โอ้มื้อนี้แหมกับมื้อวานนี่คือแบบ ยอมยอม ยอมแล้ว เฮ้ย ผู้ใดพี่น้องม่องม่องอยู่สา ขี้ขโมยมาลักปลาบ่นั่น เอ้า ห่วย ต้องเบิ่งพี่น้องต้องเบิ่ง ปลาเต้นโด่งเด้งโด่งเด้งอยู่เอา อ้าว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  มีปัญหาแล้วพี่น้องเดี๋ยวว่ามีเข้าไปเบิ่งก่อน ตาย เอ๊ะตอนนี้มันรถตาแดงนี่หว่า โอ้ยรถบ่าวดี อ่ะมาพี่น้องผมก็มาผมมาพอกันตีสี่ กลัวๆไปหายิงหนูบ่ได้จักตัว ตัวเดียวก็บ่ได้ บู๊ยเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องพุ่น เต้นอยู่ไสบาดนี้ อันนี้คิมร่างพุ่นเต้น พี่ปลาพี่น้อง เป็นตะอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละบ้าวมีว่าคันไปหายิงหนูมันเป็นผลพลอยได้พี่น้องเขาหนึ่งเขากินอยู่พี่เลยพี่น้องผม อืม เราแม่นเลี้ยงได้เราค่อยเข้ามาเขาก็มาโจกกองเขาเขาแล้วปะ จำเจียวเปะเปะพี่น้อง จำเจียวเปะเปะพี่น้องผม จำเจียวเปะเปะพี่น้องผมเขาหาแรงกินนี่เลย แซ่บ หาสุ่มห่าง อืมบ่จักเด้อ ลอยบ้ามีไปยิงหนูทางอื่น สะของสูบปลา ไปไปยิงมาสักก้อนถึงบ่ อื้ออื้ออื้อ เดี๋ยวต้มปลาไหลอยู่ว่าผ่านไง เขาก็บอกว่า
อืมบกล้วนแล้วดิห้อมที่แล้วเลย
เอ้า
นะเป็นไร เป็นน้อยๆจำสีเทเดียน
มันมีปลาไว้
มาถึงแล้วคนย่านกัน
เมียกับพักก้อนเป็นยังครับ
เออเรียนไม่นี่ละตามแจ้ง
ครับผมเสียงมันสิ
มันอยู่หมองปล่อย
ครับ
แจ้งก็ได้หมด
ครับเดี๋ยวก็แจ้งแล้วตีที่กว่าเหรอไอ้ไอ้สมครับบ้าวดีบ้าวดีแม่นบ่คนนี้
แม่นแม่น
อืม ครับอันนี้ก็ผ่านในเนาะครับเนาะแม่นบ่นั่น
ผ่านในผ่านค่ำเลย
วันนั้นบ้าวดี ผ่านคำผ้าบ่นี่
อืม
ผ่านในบ่นุ่งโสงแม่นบ่ครับ
แม่น
เอ้ยเบิดเท่านั้นพี่น้อง
โชว์ของใหญ่
โซ่โซ่บังข้าวหลาม
บังใหญ่พร้อม
อืม มาสู่ปีหนึ่งบักไอ้บันป้าไหว ปลาหลายๆบ่เอาเลยครับ เอาแต่งูขี้เตียเอางูขี้เตียใส่ข่อยแต่เขาใส่ให้เป็นสอบ <laughs> ครับเมื่อเลยอันนี้เรื่องจริงปลาตัวหนึงก็บ่เอา
เอาแตะงูกี่เดียว
เอาแต่งูขี้เตียอย่างเดียวล้วนๆ <laughs> มันก็บ่อึดแล้วนะ <laughs> ช่วงนั้น โอ้นี่บ่ถุงนอนเย็นนี่
เออนี่แหละทุ่งนั่น
โอ้ เอาเข้าท่าตัวนี้พี่น้อง
หมดตับไปนั่นน่ะ
โอ้
แม่น
เอากล้วยมาเผากินพร้อมบ่ ป้าโธ่เดี๋ยวนี้นี่เผากล้วยพี่น้อง ตัวว่า โอ้ยดึงแอวไว้บ่ให้มาข่อยเว้าซื่อๆซะ ปานนั้นเราข่อยสิข่อยสิไปนอนคันมีบ่าวดีข่อยสิไปว่าซั่นอาบน้ำแต่งตัวใส่สุดแล้วบ่มา กล้วยพี่น้องกล้วย กล้วยเผาเขาเผากินแสดงบรรยากาศได้ยุ่นเร็ว
เห็นเห็นมีดบ่ มีดมีดมีด
มีบ่ครับ
เออมีดโต้มีดโต้มีดโต้
อืม
บ่บ่บ่เอาโต้โต้ยังเอา
โต้
บ่
ตั้งไว้ที่ท้ายรถพุ่นเลย
บังอันนั่นนะไงอย่างอันบังอันตอก
ผาก็มา อยู่สายเนี่ยสิไปสั่นเบิ่งหรอบ่ นี่ครับโตครับ
พอเนี่ยพอเนี่ย
ครับผม <laughs> ฝากพี่น้อง เดี๋ยวสวยกับหูดอกครับมันได้น้อยได้หลายปลาเฮาก็ได้มันก็บ่สามารถที่ชี้ชัดได้ตอนนี้ว่า สิเป็นจังไดเดี๋ยวถ้าติดตามคลิปต่อไปพี่น้องบ้าวมีสิไปชาร์จแบตไว้แล้วก็ฟ้าวออกมาเอาซอยเพิ่น เดี๋ยวนี้จังม่วงแล้วเดี๋ยวบ้าวมีเบิ่งก่อน ตีสี่กว่าสิตีห้าพี่น้องเพิ่นลงเอาปลาแล้วก็เงินคือกัน <laughs> เพิ่นน่าสินอนพักผ่อนก่อนแต่ว่าเพิ่นก็เลือกที่สิเอาปลา ก็บ่ว่ากัน ปลามันหลายอยู่ดิ
หลายบ่เนี่ยอย่าง
หลายอยู่
ผมก็ว่าปลาไม่รุ่นที่เขาจี้เนี่ยผมว่ามันหลาย ครับ วานบ่ผ่านแล้ว คำนวณด้วยสายตาตอน ปลาไหลเฮ็ดจังได๋สิได้มันถึงบ้าน
เนี่ยมันแท้
ใช้ ท่านในคือว่ามีไอ้นี่อยู่ เหล็กแท่งคือว่ามีอยู่บ่าวดีก็ได้
นี่ว่าเดี๋ยวมา
โอ้ย
มันบ่ทันแจ้งซื้อ
แท่งเลือกแท่งให้เบิ่งเนี่ยสิว่าไปชาร์จแบตไว้เดี๋ยวนี้
เอาก็ว่าชาร์จไว้จนเมื่อคืนนี่
ผมก็ไปตั้งตีสามพุ่นนี่ย่านบ่ทันทางพี่คือกันไปยิงบักเหลิมผ้าไปอ้อยหนูอยู่พุ่นตีนบันดอนพุ่น บ่เห็นขี่หยังพ่อตัว
ต้องลูกไปให้เบิ่งแต่ตีหนึ่งตีสองพุ่นวันสิลุกมา
ลูกตีสามกลัว
เขาโจมแอวไว้ดิ
ดึงเอวไว้
ดึงแอวไว้กับเมียนมันแล้วก็แล้วตัว
เมียนมันจังไดมันก็อยากมามันค่อยสิมานอนเบิ่งบ่าวดีว่าซั่น เอาอีอันนี้ว่าซั่นดอกผมว่า <laughs> เอาเลยพี่น้อง
ว่าอยู่ทนโตมันยังเป็นเบิ่งผู้อื่นอยู่
ครับใส่ใส่อ้ายลูกปลาเฮา นี่แหละครับอันนั้นอะไรสิลายนี่จังสีจังสีสิลายนี่พี่น้องผมปลาปลาล้วนๆนะครับพี่สมมามาให้เบิ่งแล้วขอบคุณครับเดี๋ยวแจ้งมาเห็นที่เด็ดพี่น้อง บ่หลงปลาไหล บ่พ้นมือบ้ามีหรอกเพราะว่ามือบ้ามีเป็นมือแท่งปลาไหลอันดับหนึ่ง อยู่ในท่อนี่บ่หลายปานหยังบ่บ้าดีตอนนั้น นี่
ยังยังยังว่าเนี่ยไปหอดหันอยู่
ในท่อนี่แต่เก่ามันโอ้ย
อันนี้ยังว่าได้เอาเด้อห้างมันก็ว่าได้เอาอยู่
หลายแดงว่าอยู่มันหลายอยู่ดอกเสียโลดครับกลางเว้นมานี่บ่ต้องห่วง
ให้มันแจ้งก่อน
ครับ ใจเย็นๆโลด
เอาอยู่นี่หมดมือแล้วคือมื้อนี้
ฮะ
เอาอยู่นี่หมดมือแล้วมื้อนี้
ครับเอาเลยครับเอาให้ดับเลยเอาทำใจคันบรรซาดนี่บ่ ทีมงานบรรซาดนี่ดับฮอดอัน ปลาซิว อุ้ยปลาไหลแม่ อุ้ย ปลานี่บ่เดี๋ยวนี้ เพิ่นปลาไหลใส่มาใส่ไว้ผ่านไหน
อันนี้แล้วปืนยิงเอา
ปืนผาน่ะยิง
แม่น
อืมก่อยรุ่นก่อยใส่อืมตอนซ้อนพี่น้อง ฮะ เออสุดยอดผมดักเอง เบิ่งเอียนยักษ์ เบิ่งเอียนยักษ์ เบิ่งเอียนยักษ์พี่น้อง เบิ่งเอียนยักษ์ ปลาไหลยักษ์พี่น้องรุ่นนี้ละที่บ้ามีเยอะไอ้กับพี่กับน้องเห็นกันอยู่แม่นบ่ครับเดี๋ยวบ้ามีเอาไปปล่อยลงตมแล้วแทงไหมพี่น้อง โอ้ แน่นอนอีหลีพี่น้องผมเอียนยักษ์ อืม โอ้ยขึ้นมาพักผ่อนสักวันครับใส่กาแฟอยู่ใส่ ไว้ผมดัง
เอาสามหม้อไฟอ่ะ
ยังยัง
ปะ ฮะ บ่เป็นหยังผมไปเอามาให้บ่มีปัญหาบ่มีปัญหา โอ้ฟื้นเบิดอ่ะโอเคเดี๋ยวบ้ามีไปจัดการพี่น้องแป๊บเดียว ขออนุญาตว่างเพลิงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอาหม้อข้าวมาหนึ่งข้าวพร้อม นู่นเตาเดี๋ยวบ้ามีสีดังใส่นี่เลยพี่น้อง ผู้ใดหนาวขึ้นมาเด้อ เอาลงปลา อี พี หนึ่งพี่น้องผมตอนนี้ตีสี่กว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ พากันลงอยู่พุ่นเดี๋ยว ดังไฟเพิ่นก่อน เอาพี่น้องผมบ้ามีได้ดังไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วหม้อข้าวหม้อน้ำย้ายหม้อมันไป เออ แก้วเกลือเอามาทิ่มไว้พี่ กองไฟกับสีดังเอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยว พาไปเบิ้งปลาละกะเดี๋ยวบ้ามีสีชาติแบนเรามาถ่ายทอดสดให้เบิ้งครับ อันนั้นเอาห้องสูบ โดยพานในตอนตีสาม อันไหนเป็นอันไหนอีก มันที่บ่เห็นชัดเจนคือจังตอนเที่ยงครับมันบ่ชัดเจนคือจังตอนเที่ยงเพราะฉะนั้นแล้วไปเบิ้งปลาก่อน โอ้ยเพิ่นลักไว้ดิโอ้ย บักสากมองของแท้พี่น้องผม บักสากมองของแท้ โอ้ย ไผว่าบ่มีบักสากมองเอาตาย
บักสากมองของแท้ว่าหัน อันนี้กับปลา เต็มเลยพี่น้องผม จังไดก็ได้จี้ปลาไหลแน่นอนล่ะ เพิ่นว่าปิ้งกินว่าซั่น ปลาที่ได้เนาะครับเนาะ ปลาที่ได้เดี๋ยวบ้ามีสิเข้าหมดท้ายทอดสดซะเลยคันแนวนี่ ปลาดุกหน้า ปลาดุกหน้าเต็มเต็มปลาดุกหน้าเต็มเต็มพี่น้องปลาดุกหน้าเต็มเต็ม สุดยอด สุดยอดสุดยอด ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมขันบ่แจ้งบ่เห็นภาพเนี่ยมันสวยงามแน่นอนพี่น้องภาพแบบนี้มีทีมงานเดียวที่ได้สูบปลากลางคืนเจ็บตีสามพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับไป อายุทางพุ่นกับไอ้นี่ละบ่าวดีบ่าวคำ เอ่อบ่าวดีบ่าวคำ อ่าผ่านใน โอ้ยบักสากมองพี่น้อง โอ้ยตัวนี้ก็มีแล้วสามกิโลพี่น้องผมนี่ สองกิโลขึ้นมีแล้ว เอาหน้าบอกก่อน ครับ บ่าวดี บ่าวดีบ่าวดี เดี๋ยว เขาไปเบิ้งไอ้นี่ไฟกับลูกบ้ามบ้ามแล้วบ่เป็นหยัง จัดให้เพิ่นเพิ่นอยากได้หยังเขาจัดให้ โอ้นี่นอนในรถเลย เต้นบ้ามีบ่ได้เอามา ไปขึ้นเบิ้งถังบักใหญ่กว่าเสียมลาผ้าจากพี่น้องไป
โอ้ยบักสากม่องล้วนๆพี่น้อง บักสากม่องล้วนๆหลักกันนะ อุ้ยนี่ปลาไหม นี่ปลาไม่หลายพี่น้องหลายหลายหลาย แต่เดียงว่าหลายอยู่ปลา สบายขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปเบิ่งกับสูตรใหม่พี่น้อง อี พี หนึ่งเอาไว้ซ้ำนี่แค่ความตื่นเต้นเร้าใจซ้ำนี่ กับเพียงพอแล้วบ้า มื้อนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมไปยังในสายใจบ่เดี๋ยวเขาโหมดท้ายทอดสดกันเลยขัดแจ้งขึ้นมาเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จไว้ก่อนพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ สากม่วงได้กินปลาเกินข้านกินละปีนี้